สำหรับการตั้งอุณหภูมิรุ่นเอ่อ เจ แอล หรือ ซี ดับเบิลยู ห้าพัน ห้าพันสอง ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าหน้าตา control จะเป็นยังไง พารามิเตอร์มันจะใกล้เคียงกันนะครับ ผมจะกดปุ่ม Set นะครับ แล้วก็ปุ่ม up นะ พร้อมกันนะครับ แช่ค้างไว้นะ ค้างไว้สักครู่มันจะขึ้น pop-up มาให้กด อ่า เดี๋ยวผมกดไม่โดน อ่า พอขึ้นมาศูนย์แล้วให้กด up ไปที่แปดนะครับ แปดแล้วก็เซตหนึ่งครั้ง ไปที่ เอฟ สาม เซต อ่า เป็นหนึ่งถูกต้องนะครับ เซตเป็นหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ไปที่ เอฟ แปด นะครับ กดเซต หลังจากนั้นก็คุณอยากตั้งอุณหภูมิที่เท่าไหร่คุณก็ตั้งนะครับ อันนี้มันตั้งต่ำสุดได้ ยี่สิบห้า องศา ถ้าต่ำกว่านั้น ถ้าจะเอาต่ำกว่านั้นทำได้ฮะ แต่ต้องไปเปิดพารามิเตอร์นะครับผม แต่ว่าผมจะไม่บอกให้คุณไปถามผู้ขายเอาเอง เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการรับประกันนะครับผม ถ้าต่ำมากๆ เพราะเครื่องมันจะทำงานหนักขึ้นนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วผมก็กดกดเซตเข้าไปใช่ไหม พอเสร็จแล้วเราก็พอตั้งได้ที่แล้วนะครับ เราก็กด reset reset นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ